ผืนป่าสองฝั่งลำน้ำยืนในอดีตนั้น มักจะมีทางข้ามไปมาไม่เคยขาด เพราะว่าระหว่างลำน้ำที่อยู่ไม่ไกลมากนัก และในอดีตที่อยู่อาศัยของชาวบ้านที่ในสมัยก่อนนั้นยังมีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน หรือพอจะให้เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้าน ก็เลยต้องไปขึ้นตรงกับหมู่บ้านที่อยู่ห่างไปเกือบ 5 กิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนั้นแทน ที่ชาวบ้านส่วนมากในหมู่บ้านนั้นจะทำไร่ทำนา แต่ส่วนที่อยู่กันไม่กี่หลังคาเรือนนั้นจะมีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์ที่ย้ายถิ่นฐานกันมาจากหลายพื้นที่ที่มาอยู่รวมกัน เพราะอีกฝั่งของลำน้ำยังมีสัตว์ป่าให้ล่าอยู่ได้อีกมากมาย ยังไม่มีการติดต่อเหมือนอย่างพื้นที่ที่ย้ายมา ที่เริ่มมีการห้ามล่าสัตว์ป่าอย่างเสรีอย่างที่เคยล่ากันมาก่อน ลำน้ำที่คดเคี้ยวไปมาตามป่าเขาและหลายๆพื้นที่ บางช่วงก็ทอดยาวไปจนถึงแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ ก็เลยต้องมีสะพานข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งได้สะดวก แต่ว่าในกลางป่าหุบเขาที่ชาวบ้านเหล่านั้นอาศัยอยู่ ไม่มีสะพานให้ข้ามไปมา เพราะว่าอีกฝั่งนั้นไม่ได้มีผู้คนอาศัยอยู่ ในการที่จะข้ามไปล่าสัตว์หรือว่าหาของป่าก็จะมีเพียงแค่ไม้ไผ่ที่ใช้ถ่อข้ามกันไปมา ลำน้ำไม่เคยที่จะเหือดแห้ง แต่ไม่เคยที่จะเป็นที่นิยมในการหาปูหาปลาของชาวบ้านในแถบนั้น จะมีชาวบ้านไม่กี่รายที่ใช้เวลาว่างเว้นจากการทำไร่ทำนามาหาปูหาปลากันบ้างเป็นครั้งคราว ก็เลยทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่นั้น ทั้งสองฝั่งของหมู่บ้านไม่เคยจะรู้จักมักคุ้นกันมากสักเท่าไหร่ แม้จะอยู่ไม่ไกลแต่ก็เพราะว่าไม่มีธุระปะปังอะไรไปมาหาสู่กันนั่นเอง เรื่องที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น แทบจะไม่น่าเป็นไปได้ พรานสามคนได้ถ่อแพไม้ไผ่ข้ามไปอีกฝั่งของลำน้ำเพื่อจะเข้าไปล่าสัตว์ป่าเหมือนอย่างที่เคยทำเป็นปกติ ซึ่งสามคนนี้มักจะเข้าป่าไปด้วยกันทุกๆ ครั้ง ตั้งแต่เมื่อเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้ว จนเริ่มสนิทสนมเข้าขากันได้เป็นอย่างดีในการล่าสัตว์ป่า ส่วนรายอื่นๆก็จะผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปบ้างตามช่วงเวลาของใครของมัน บางรายก็ไปคนเดียวบ้างสองคนบ้างตามแต่สะดวก แต่ก็ไม่เคยมีใครที่จะพากันข้ามไป3 คน เพราะว่าจะเป็นความยุ่งยากและขัดใจกันเสียเปล่าๆจากการที่วิธีการล่าสัตว์ของพรานแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน และใช่ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์กันทุกวี่ทุกวันไม่มีวันหยุด ได้สัตว์มาแต่ละครั้งก็สามารถที่จะเก็บไว้กินอยู่ได้หลายวัน บางเดือนก็จะพากันเข้าไปล่าสัตว์4 ครั้งบ้าง5 ครั้งบ้าง เอาแต่พออยู่พอกิน สมัยนั้นไม่ค่อยมีการล่าเพื่อจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองกันมากนัก และชาวบ้านไม่ค่อยลำบากในเรื่องของการกินอยู่อะไร พรานสามคนที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยกันบังเอิญเข้าไปพบกับหมูป่าระหว่างทางโดยบังเอิญแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วหมูป่าตัวนั้นมันตกใจมาก แต่ว่ามันไม่ได้วิ่งหนีกลับวิ่งไล่เข้าใส่พรานทั้งสามคนจนต้องพากันวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ไม่มีใครกล้าที่จะยกปืนขึ้นมายิง เพราะเกรงว่ากระสุนปืนจะยิงกันเองเสียมากกว่าทำให้คนที่ถูกหมูป่าวิ่งไล่นั้นเตลิดกันออกไปคนละทิศละทาง จนหลงกันเองเข้า จะส่งเสียงร้องเรียกก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำ เสียงที่ส่งออกไปอาจจะนำพาภัยอันตรายเข้ามาหาโดยที่ไม่รู้ตัว ก็เลยมีเจอกันอยู่แค่สองคน ส่วนอีกคนนั้นไม่รู้ว่าวิ่งหนีหายไปทางไหน คนที่หายไปนั้นไม่ได้ย้อนกลับมาทั้งๆที่อีกสองคนนั้นก็ยังคอยอยู่ที่เดิมจนมืดค่ำแต่ก็เลยต้องตัดสินใจปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆและมองหากันจนทั่วแต่ก็ไม่มีวี่แววของคนที่หายไปจะกลับมาแต่อย่างใด ตั้งแต่ค่ำยันสว่างจนรุ่งสาง ก็เลยต้องตัดสินใจเดินตามหากันทั้งวัน ตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ยังไม่พบตัว จนเย็นมากแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะแอบหนีกลับบ้านก่อนหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าบาดเจ็บก็คงจะต้องพบเจอกันเข้าแล้วและคงไม่ยากที่จะหาทางกลับก็เลยต้องเดินย้อนกลับไปที่ลำน้ำก็ยังเห็นว่าแพไม้ไผ่นั้นยังอยู่ที่เดิม ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกันต่อ เพราะเกรงว่าจะมืดค่ำเลยตัดสินใจขึ้นแพแล้วก็ถ่อกลับมาอีกฝั่ง พอใกล้จะถึงอีกฝั่งก็หันไปเห็นคนที่หายไปนั้นยืนอยู่ฝั่งที่ออกมาเมื่อครู่ ก็พากันดีใจรีบถ่อแพกลับไปรับทันที พอถามไถ่อะไรก็ไม่พูดไม่จาไม่ตอบทั้งสิ้นหรืออาจจะเป็นเพราะความอ่อนเพลียเกินไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ปืนคู่กายก็ไม่เห็นว่าจะติดตัวกลับมาด้วย เมื่อถามไถ่อะไรแล้วไม่พูดไม่จาก็เลยไม่อยากจะถามอะไรอีก ต้องรีบพากันกลับไปพักผ่อนให้ไวที่สุด ช่วงที่คนที่หายไปนั้นเหยียบลงไปบนแพรู้สึกว่าแปลกๆ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะรับน้ำหนักมากขึ้นอย่างผิดปกติ เหมือนกับว่าน้ำหนักนั้นมากกว่าคนปกติทั่วไป แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร ถ่อแพข้ามไปจนถึงอีกฝั่ง ก็เลยต้องรีบประคองกันขึ้นฝั่งทันที ระหว่างทางก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีก เพราะว่ารีบพากันเดินเพราะว่าใกล้จะค่ำเต็มทน พรานสองคนไม่ได้นึกเอะใจอะไรกับคนที่พลัดหายไปทั้งวันทั้งคืน ระหว่างที่เดินประคองกันกลับบ้านทั้งสองคนก็ต้องพากันตกใจ เพราะเห็นเพื่อนที่ประคองกันอยู่ตรงกลางนั้นเริ่มจะลงคานสี่เท้า และเดินล้ำไปข้างหน้า ในขณะที่อีกสองคนนั้นยังยืนแน่นิ่งทำอะไรไม่ถูก ตัวแข็งทื่อเพราะว่าสายตาที่มองไปที่ร่างของคนที่เดินล้ำหน้าออกไปนั้น มันไม่ใช่คนอีกแล้ว แต่ว่ามันเป็นเสือลายพลาดก่อนที่ร่างนั้นจะหันควับกลับมาแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ขย้ำเหยื่อที่เป็นพรานสองคนนั้นตายแบบไม่มีทางสู้ ปืนในมือไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงแม้แต่นัดเดียว ก่อนจะกัดฉีกกินเนื้อหนังจนพอใจ แล้วก็ทิ้งร่างที่จำสภาพแทบไม่ได้ไว้ตรงนั้น แล้วก็เดินหายเข้าไปทางหมู่บ้าน จู่ๆก็มีเสือสมิงเกิดขึ้นมาแล้วก็ฆ่าคนตายไป2 คน ส่วนอีกรายที่หายไปก่อนหน้านั้นก็คงจะไม่เหลือ ความมืดค่ำยังไม่ทันที่จะมีใครเข้าไปพบกับร่าง ก็เลยมีเหยื่อเกิดขึ้นตามมาอีก แม้ว่าจะมีพรานอยู่หลายคนในหมู่บ้านแถบนั้น แต่ว่าเสือสมิงนั้นมันฆ่าคนราวกับว่าสนุกปาก ด้วยความที่มันมาในร่างของคนที่เป็นเหยื่อที่มันฆ่าตายไปแล้ว ก็เลยไม่มีใครได้ทันระวังตัว มันไล่ล่าไปอีก3รายยกบ้านในเวลาเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น จนเสียงร้องของเหยื่อทำให้พรานที่อยู่เรือนใกล้ๆถือปืนวิ่งออกมา เจอเข้ากับเสือสมิงลายพลาดก่อนตัวนั้น ก็เลยไล่ยิงไปไม่ยั้งทันที เมื่อเจอกับกระสุนปืนเข้าเสือสมิงถึงกับตกใจวิ่งหนีหายไปทันที ทั้งเสียงและคมกระสุนแม้ว่าจะไม่ถูกจังๆ แต่ก็ทำให้มันบาดเจ็บไปไม่น้อยทำให้มีเสียงร้องเตือนดังลั่นขึ้น ก็เลยมีเสียงปืนดังไล่หลังไปอีกเป็นระยะระยะ คงจะถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัด มันวิ่งหนีเตลิดเข้าไปทางหมู่บ้านใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป รุ่งเช้าก็ได้ยินข่าวว่ามันเข้าไปในไร่ของผู้ใหญ่ ที่ให้ลูกชายนั้นเฝ้าคอกวัวที่มีอยู่หลายสิบตัวอยู่ ปรากฏตัวในร่างของเหยื่อที่ตายไปแล้ว และมีอาการบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ว่าอาการบาดเจ็บทำให้มันไม่สามารถปกปิดตัวตนของตนเองได้สนิท หางที่ยาวโผล่ออกมาและวัวที่ร้องกันแตกตื่นตกใจอยู่ในคอกทำให้ลูกชายของผู้ใหญ่คว้าปืนออกมาไล่ยิงซ้ำเข้าไปอีก เพราะเคยรู้เรื่องของเสือสมิงมาบ้าง จนสุดท้ายมันก็ถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัดจนคืนร่างกลับไปเป็นเสืออีกครั้งในที่สุด แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะหนีต่อไปได้อีก เสือสมิงตัวนั้นข้ามฝั่งมาได้เพียงไม่ทันข้ามคืน หลังจากที่วิ่งไล่ฆ่าคนเหมือนกับว่าไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็เลยต้องมาตายแบบที่ไม่ต้องให้ล่าให้ยากเย็นมากนัก เพียงแค่กระสุนปืนธรรมดาของลูกชายผู้ใหญ่ และยังไม่ทันที่จะมีคนตายเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในหมู่บ้าน ก่อนที่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ปีก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลผืนป่าอีกฝั่ง ชาวบ้านที่เหลืออยู่ก็เลยต้องเลิกล่าสัตว์ไปอย่างถาวร และหันไปประกอบอาชีพอื่นๆแทน และไม่มีใครกลับไปทำอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์เหมือนอย่างเช่นเคยอีกเลย